วันนี้มาแต่งให้ออกจากศูนย์เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตจริงๆ ของตัวรุ่น Elegant ที่แต่งเป็น อาร์ เอส พร้อมล้อแม็กเวกขอบ ยี่สิบ เต็มซุ้ม ยางโตโยไท เอ ที หล่อแค่ไหนเดี๋ยวพามาดูค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเซตนี้เป็นเซตใหญ่จริงๆของรถคันนี้ค่ะ เพราะแต่งเนี่ยมูลค่ารวมเนี่ยเกือบ หนึ่งแสน แล้วก็ เอฟ ซี คันนี้จากจังหวัดพังงานะคะ ภาคใต้นี่คือจัดให้หล่อๆออกจากศูนย์แบบนี้เลยสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นล้องานเวกวิวกันอีกแล้วพี่เวกวิวตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลายที่หายากจริงๆสำหรับตัวนี้เป็นสี V Black นะพี่ตัวนี้เป็นงาน โฟม forming เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ สังเกตง่ายๆสำหรับล้อแม็กแท้เนี่ยตัวเวกเนี่ยจะมีโลโก้ตัว V อยู่ที่ตัวแม็กด้านบนนะคะ เป็น V เล็กๆ แบบนี้ชัดเจนสำหรับสีเป็นสี V Black เช่นเคยนะคะ อย่างที่บีมเคยรีวิวไปนะสำหรับตัวของเวกเนี่ย offset เขาจะไม่ได้ลึกมากนะพี่นะจะอยู่ offset สิบห้า เท่านั้น มาพร้อมยางโตโยไทโตโยไทอันนี้ยอดฮิตกันอีกแล้วสำหรับพี่ๆที่แต่งรถช่วงนี้เนี่ยฮิตฮอตกันจริงๆสำหรับยางโตโย เอ ที นั่นเองค่ะ เพราะยางโตโย เอ ที เนี้ยสามารถวิ่งในถนนที่เป็นทางขรุขระหรือพื้นเรียบได้ปกติเลย แต่ต้องบอกว่าอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ดังมากจนเกินไปนะคะ สเต็ปยอดฮิตแบบนี้จบงานหล่อลงตัวแน่นอน แล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบภาคใต้ให้ไปหล่อๆเลย คันนี้รอติดตามเลยค่ะ